มารถรู้จิตใจผู้อื่น สมัยก่อนอาตมาเป็นเด็กเป็นหนุ่มๆหัวแข็ง ฮิปปี้ไม่เชื่อใครง่ายๆอยากจะลองลองดี จริงๆไม่ใช่ลองดีหรอกลองชั่ว เอาความชั่วของตนเองเนี่ยไปลอง หลวงปู่สิงห์อยู่ที่ วัดบ้านท่าไร่เดี๋ยวนี้ยังไม่ตายนะ ยังอยู่ หลวงปู่สิงห์นี่ยังไม่ตายมีชีวิตอยู่แต่ท่านไม่ค่อยรับใคร อายุก็ประมาณสักแปดสิบ หก แปดสิบเจ็ด ยังยังยังอุดมสมบูรณ์อยู่แต่ท่านก็ไม่ค่อยรับใครท่านเป็นคนพูดน้อย ท่านเป็นคนเมืองโขง ศรีธันดร น้ำตก อังกาลาลีผี ทางประเทศลาว ประเทศลาวสมัยนั้นบวชแล้วจะต้องข้ามฝั่งโขงมาเรียนหนังสือประเทศไทย เรียกว่าเรียนหนังสือใหญ่ เรียนหนังสือใหญ่ก็คือเรียนบาลีเขาเรียกว่ามูลกระจาย ท่านมาพร้อมกันกับเพื่อนสองคน แต่เพื่อนนั้นหัวไม่ดี เรียนไม่ได้มาเป็นเพื่อน ท่านเรียนหนังสือเก่งมากบาลีนี่เก่งมากเลยเขาให้ท่องนะสามปี หลักสูตรมูลกระจายท่านบอกว่าโอ้ย สิเอาหยังมากินเฮียนสำเนียงฮอดสามปี สิไปเฮ็ดอีหยังกินไปซั่น ท่านเรียนสามเดือน ท่องได้หมดเลยหลักสูตรนั้น บาลีนี่เก่งมาก แต่เพื่อนของท่าน เพื่อนของท่านนั้นเป็นญาทานขุน อย่าว่าแต่สามปีแล้ววะ สามสิบศาสตร์ผมก็บ่จบอันนี้ว่าซั่น เพิ่นนั่นปึกเพิ่นนั่น แต่หลวงปู่สิงห์นี่เก่ง บอกว่าอุ้ย ถ้าไปเรียนถึงสามปีสิไปกินหยังว่าซั่น สามเดือนเท่านั้นแล้วซ้ำเนี่ยว่าซั่น ก็เรียนสามเดือนจบแล้วก็แปลยกศัพท์อะไรเก่งมาก แต่ในอาการแปลนั้นมันมีแต่เรื่องปฏิบัติ เรื่องอริยสัจสี่เรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องศีลสมาธิปัญญาเรื่องอภิญญาเรื่องจิต ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะเรียนไปทำไม เรียนไปก็มีแต่คำสอนเราไม่ได้ทำ เหมือนอ่านตำรายาเฉยๆ กินก็ไม่ได้กิน เหมือนเอาตำรายามาอ่านตัวยาก็มีอยู่แล้วคือคำสอนของพระพุทธเจ้า เราอ่านไปเอายาใส่ในกระเป๋าไม่กินมันจะหายได้อย่างไร ไป ชวนเสี่ยวของท่านคือเพื่อนกัน ญาทานพรหม เข้าป่าเฮาปฏิบัติธรรม ญาทานพรหมบอกว่าโอ้ยอยากให้ส่วนแต่เหิงผลว่าซั่น ผมมันบ่ได้อีหยังมาเป็นหมู่ซื่อๆแต่อย่าลืมนะ ไอ้คนที่หัวปาดเปลืองเก่งๆเวลาปฏิบัติธรรมสู่คนปึกๆบ่ได้เด้บัดนี้ อย่างอาตมานี่ถ้าให้เรียนหนังสือนี่ยอม เตรียมตัวตกไว้โลด จึงยอมไม่ได้ชั้นไหนเลยแต่ให้นั่งสมาธินั่งหลับตาเนี่ยสบาย บ่ได้ทองยังให้ปวดขมอง มันไม่จำ แต่ช่วงหลังมันมันค่อยจำของมันเอง หลวงปู่ขุน ไปว่าซั่นผมอยากให้ส่วนเตอเฮิงผมว่าซั่น สมัยก่อนนู้นนะมันไม่มีเทคโนโลยีเอาเอากระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำเอิ้นว่าบังทิ้ง บังทิ้งบังบังคอน แล้วก็บาด เอาบริขารใส่กับพากันไปเข้าป่าเข้าดงทำความเพียรเอาตามหนังสือนี่แหละ ดูลมหายใจเข้าหายใจออกทำไปทำไป แต่หลวงปู่สิงห์ที่เรียนหนังสือเก่งๆไม่ได้เรื่องเลย มันฉลาดเกิน อย่าลืมนะสมาธินี่เวลาจิตจะเป็นสมาธิคือพอดี สมะ แปลว่าพอดี อธิ มาต่อกันเข้าเป็นสมาธิแปลว่าพอดีอย่างยิ่ง หรือว่าเสมอนั่นเองสมะเสมออีควร เอามันจากสามภาษานี่แน่ลาวแน่ ไทยแน่เอาเขมรพร้อมอยู่บ่เหรอ เอาแก้วน้ำเป็นหยังตรุกหลายที่หินเงียบเถียงอักยาวโดยจงหึงเบาก้าวพีหยังโดหรือเป็นหยัง มันจึงจะเข้าใจเอาหลายๆอันเนี่ยเป็นหยัง ทีนี้ หลวงปู่หลวงปู่สิงห์เนี่ยไม่ได้เรื่อง มันเรียนเก่งนั่งไปมันก็วิจารณ์นี่มันเป็นอย่างนั้นได้หรือเป็นอย่างนี้คนไหนเรียนมากมันมีข้อมูลมาก สรุปไม่ลง ส่วนญาทานขุนนี่เฉยแต่เว้ยนั่งสมาธิปุ๊บเดียวเห็นนั่นเห็นนี่ขึ้นมาเลยบัดนี้ ญาทานว่าซั่น เอาบ่ให้เงินว่าซั่น เป็นบ้าบอกว่าซั่นเพิ่นเนี่ย เฮ้ยมันบ้าอย่างนี้หลายคือยังในอยู่หันว่าซั่นมันเคาะโปกๆไปเปกมันบอกอยู่ว่าซั่น ไปไปเบิ่งว่าซั่น เดินไปว่าตั้งเป็นแถวเลย เอาบอกว่าซั่น แต่หลวงปู่สิงห์ท่านเก่งท่านเก่งวิชาการเนี่ยมันก็สำคัญมันก็คุ้มครองกัน พระพุทธเจ้าท่านบอก ผู้ที่จะไปอยู่ป่าพระจะไปอยู่ป่าต้องเก่งอภิธรรมอภิวินัยด้วยนะ อภิวินัยคือวินัยอันยิ่ง เรียนในนักธรรมไม่รู้ ต้องไปเรียนให้ละเอียดในพระไตรปิฎก ถ้าเรียนนักธรรมว่าภิกษุถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ มีราคาเกินห้ามาศกต้องปาราชิก ตายลงเอเลส จบ ไม่ได้ขยายแต่ในอภิวินัยใน พระไตรปิฎกบอกว่าของที่จะต้องปาราชิกนั้น ไม่ใช่เพียงแต่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ทรัพย์ในดิน ทรัพย์ในน้ำ ทรัพย์ในอากาศ ที่ไม่มีเจ้าของ ภิกษุอยากได้มีไถยจิตจะเอา ไปเอามาโดยพลการ ถ้าเกินห้ามสกท่านก็ตายแล้วจากความเป็นพระ เพราะนั้นภิกษุที่ไปตายอยู่ในป่าในเขา ไปเอาทรัพย์สมบัติที่เขาฝังเอาไว้อะไรไว้เนี่ย เจ้าที่เจ้าทางเขามีอยู่เขาโกรธขึ้นมาว่าไอ้หมอนี้ไม่ใช่พระแล้ว เขาก็ลงโทษ ทำให้เป็นไป หลวงปู่สิงห์บอกว่า ญาทาน ทรัพย์ในดิน ภิกษุมีไถยจิตอยากได้ทำให้เพียงเอาไหนี่เคลื่อนที่ออกมาเนี่ย ท่านต้องอาบัติปาราชิก ท่านตายจากภิกษุท่านเอาไม่ได้ จังสันติว่าสันผมโมโหจักเว้ยว่าสัน ให้นั่งไป หลวงปู่สิงห์คิดอะไรขึ้นมาเนี่ย หลวงปู่ขุนทนไม่ได้ต้องเดินไปหาอยู่ในโกฏคิดอีหยังนี่นี่ก็ดอกกระเดียแท้จอกหลอกแกกแหลกนี่ ไม่ใช่คิดธรรมดาเนี่ย ไปบิณฑบาตไปเห็นลูกสาวเขาสวย เขาใส่บาตรให้ เพิ่นบ่เบิ่งแต่มือเขาจะเบิ่งไปหัวหน้าเขาเพิ่นบาตรเนี่ย มานั่งสมาธิแทนที่จะ มาภาวนาพุทโธมันกลับมาปาดโธเพราะว่าได้บาตรเนี่ย มันมันเป็นพุทโธแล้วมันมันปาดโธขึ้นมาละบาดเนี่ย คิดไปเห็นแต่ใบหน้าผู้หญิงคนนั้น เรานี่ทำไมแห้งแล้งเหลือเกินเนาะชีวิตของเราเนี่ยเกิดมาตายเปล่านะเพิ่งคิดไป ญาทานขุนยางขวขวขวกมา เป็นบ้าสันบอดเนี่ยว่าสัน เอาเขาเขาเลยยังบ่พ่อบ่ยังจะเอาโตเขาอีกทีเดียวนี่ว่าสัน นึกอายขึ้นมา สภาพจิตเช่นนี้ ไม่ได้ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ มันรู้ขึ้นมาได้ หลวงปู่ขุนนี่แกเพิ่งจะตายไปนะแต่ไม่ดังนะ เพราะท่านเป็นพระโบราณ พระโบราณคือพระแบบ พระแบบมหานิกายนั้นเขาเรียกว่าพระโบราณ พระพระธรรมยุทธ์เนี่ยเป็นพระสมัยใหม่คือเพิ่งบวชใหม่เมื่อสมัยรัชกาลที่สี่ เกิดมี เพราะนั้นก่อนหน้านั้นน่ะไม่มีธรรมยุทธ์ไม่มีมหานิกาย ไม่รู้จักอะไรคือมหานิกายอะไรคือธรรมยุทธ์ ก่อนหน้านั้นเขาเรียกว่าคณะสงฆ์ไทยธรรมดาพระสงฆ์ธรรมดา พอมาแยกกันนี้ดอก ฝ่ายหนึ่งเป็นธรรมยุทธ์แล้วก็เลยมาตั้งชื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งว่ามหานิกาย มหาแปลว่าใหญ่นิกายแปลว่าหมู่ Big section General section คำว่านิกายแปลว่า section แปลว่าหมู่ส่วนฝ่าย อะไรพวกนี้ ทีนี้ หลวงปู่ขุนท่านก็ สัญญากัน หลวงปู่สิงห์ว่าอย่าถิ่มกันเด้อ แม่นเป็นจังไดกับเบิ่งแย่งกันเด้อ ผมยอม ตอนนี้หลวงปู่สิงห์ยอมนะ ที่เรียนเก่งๆยอมหลวงปู่ขุนบ่ได้ยังหลวงปู่ขุนนั่น <coughs> เฮียนนะโมเจ็ดมือจึงจบ ความปึก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเจ็ดมือทองเอาเกือบตายจังได <coughs> แต่ว่าเรื่องจิตนี่สงบง่าย เก่ง บางคนนี่ ที่เรียนหนังสือไม่เก่งเนี่ยเหมาะที่จะมาทำอย่างนี้ ถ้าเจริญอานาปานสติเนี่ยเหมาะกับคนโง่ เหมาะกับคนฉลาด เหมาะกับคนปานกลาง เหมาะหมดเลย ไอ้นี้ วันหนึ่ง หลวงปู่สิงห์เนี่ยท่านเป็นบ้า พอทำความเพียรจะจัดแล้วเนี่ยเกิดวิปลาส นั่งมาได้ยินแต่เสียง เสียงคนจะมาฆ่า กูจะฆ่ามึงวันนี้แหละ กลัวสั่นอยู่ในกุฏิ หลวงปู่ขุนอยู่อีก บ้านหนึ่งต้องเดินทางมากลางคืน ไม่มีใครบอกรู้เอง มันบ่มีผู้ใดขาดเจ้าดอก เจ้าเป็นบ้าซื่อๆว่าซั่น ย่านจิตเจ้าของมันหลอกอุปทาน บ่มีไผดอก สุดท้ายท่านก็ไม่เชื่อ เหมือนคนจะมาฆ่าจริงๆ ท่านต้องโดดหน้าต่าง โดดหน้าต่างวิ่ง น้ำโขงเต็มฝั่ง ลอยคอข้ามฝั่งนู่น ไปได้อย่างไร ไปด้วยฤทธิ์บ้า เนี่ยผู้คนกับพายเฮือน้ำบัดเนี่ย เพิ่นนี่ลอยบ่ได้ไปดิ เพราะว่าเพิ่นนี่บ่เป็นบ้าเด้ ก็ไปอ้อยกันไปเทศไปสอนกันมันบ่แม่นมันบ่แม่นผมดูอยู่เชื่อผมไหม มันเป็นอุปทานจิตของท่านมันเป็นกรรมเก่าที่มันหลอกหลอนอยู่ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันก็สิ้นกรรม สวงวะวันหนึ่ง พอเกิดเชื่อมีสติขึ้นมาภาพเหล่านั้นก็หายเสียง สุดท้ายหลวงปู่สิงห์ก็ พอจะเก่งได้ พอหลวงปู่สิงห์เป็นอะไรเรียบร้อยเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ย หลวงปู่คุณมาว่าเศร้าได้บาดนี้ เฮาสัญญากันว่าบ่ถิ่มกัน บาดนี้ ญาทานก็ดีแล้ว บ่เป็นหยังแต่นี่ต่อไป ผมก็สิเศร้า หูผมก็หนวก หนวกได้หูนอกได้หูในของบนหนวก ผมก็สิบ่สอนไผท่านก็อยู่ในที่บ้าน บ้านหนองหูฝอยลมเนี่ยริมฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ย ของจังหวัดหนองคายเนี่ยอำเภอ เซกาอำเภอบึงของหลวง เพิ่งจะตายไปเมื่อสี่ห้าปีเนี่ย วันหนึ่ง อาตมาก็ไปอยู่กับหลวงปู่สิงห์เป็นฮิปปี้ผมยาวๆเหมือนเหมือนลูกหลานนักศึกษาเนี่ย สมัยนักศึกษาเข้าป่าเยอะๆเราก็หัวรุนแรงอีกแบบหนึ่ง เราไม่เข้าป่าเราเข้าวัดไปหาลองของ ก็ไปอยู่กับหลวงปู่สิงห์ ท่านก็จัดกุฏิให้อยู่คนเดียวเป็นพ่อขาวไม่ไม่โกนผม นั่งทำสมาธิท่านบอกอย่างไรก็ฟังไปทำไป ทีนี้ กลางคืนวันนั้นมีปัญหาเรื่องความคิดมากก็ไปกราบหลวงปู่ เล่าให้ท่านฟังท่านบอกว่าผมรู้ ผมคิดว่าคนมีปัญญา จะแก้ไขตนเองได้ เพราะเพิ่นเข้าใจว่าเขามีปัญญาขี้แท้เขาโง่เกือบตาย เพราะประเด็นเขาอ่านพระไตรปิฎกมาหลาย เข้าใจว่าคนมีปัญญามันสิแก้ไขปัญหาตัวเองได้ก็เลยปล่อยไป ก็เลยคุยกัน ผมแห้งยากกว่านี้ว่าซั่น คอยเป็นห้าง่ายยากกว่าเจ้าคอยเป็นบ้าสองเทื่อฝน ลอยความแม่น้ำของก็พูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา แล้วก็พูดเลยไปถึงหลวงปู่ขุน เสียดายเด้ ว่าซั่น มีความหุ่งเต็มพุ่งเพียงปากบ่สอนผู้ได้ ตายถิ่มซื่อๆเสียดายคนเด้ว่าซั่น เนี่ยผู้ขุนนี่สิบ่สอนไผ เพราะแกบอกว่าสอนคนเนี่ยมันยาก สอนหัวเจ้าของผู้เดียวนี่ว่าซั่น มันก็ยากอีหลีได้เลยซุ่มหมู่นี่ก็ได้แนว อยู่ดีๆเพิ่นมาห้ามให้ปฏิบัติธรรมพากันไปเล่นไพ่พอดว่า ก็มีพากันไปหากินตำมะฮุงเพราะว่าจะแม่นแซ่บตำมะฮุงก็ได้ ก็ธรรมดา ธรรมดาที่ มันยาก แต่คนง่ายมันก็มี หลวงปู่ขุนก็เลยไม่สอน หลวงปู่สิงห์ก็จม โอ้ยว่าสัน เสียดายคนเด้ ว่าสัน ขันหู้จังสันก็บอกหมู่สอนหมู่ในกะไข่ ไม่มีใครรู้เลยว่าหลวงปู่ขุนเนี่ยท่านมีฤทธิ์มีเดช ห่มผ้าก็ว่าเป็นผ้าสีนี่เลย ผ้าเหลืองเอเฮเอเฮแบบวัดบ้านเราอยู่ในวัดบ้าน บ่ฮู้จักยังเราวินัยกับบ่ฮู้ แต่ว่าเราพูดเรื่องของหลวงปู่ขุนนั่นทั้งคืน ว่าบ่บ่บอกบ่สอนหมู่ ฮู้แล้วก็น่าสิสอนตายแล้วมันก็แล้วได้คนแนวนี้ว่าซั่น เสียดายเด้อยากให้ผมนี่เด้ว่าซั่น อยากให้ผมนี่เด้เนาะเก่งๆคือเพิ่นผมสิสอนผมบ่ขี้คร้านหรอกว่าซั่น พรุ่งนี้เช้ายังไม่สว่างเลย หน้าหนาวยังไม่สว่างเลยเดินลัดหมอกมาน้ำหมอกมากๆผ้าคลุมเปียกเบิด มาจากบ้านน้องหูฝอยลม เราคุยกันอยู่บ้านท่าไร่บนเหนือน้ำ ฮือผ่ามาเลย จอมขามา เป็นบ้าบ่บ่พากันรับกันนอนบ่เราว่าเว้าพื้นให้บ้านมันได้หยังขึ้นมา อยากไล่ว่าซั่น หูหนวกหนวกอยากไล่เขาคุยเรื่องกันอยู่คนละหมู่บ้าน ตอนนี้ต้องต้องยอมกราบ โอ้ยขอโทษเนี่ยปู่คันเฮาเว้าคันบ่ได้ยิน ได้พิษไปแล้วเสียดายมันยากสอนคนนี่เราว่า คันผมสอนคนเก่งผมก็สิสอนผมอุกอังคันเว้าพื้นสอนคนนี่สอนบ่เป็น ที่สอนไม่เป็นนี่เพราะอะไร เพราะว่าผู้ใดก็ตาม ถ้าสามารถได้อะไรมาง่ายๆเนี่ย มันจะไม่รู้จักคุณค่า เหมือนกับคน ตาดี สอนคนตาบอด ถ้าตาดีเห็นสีขาวสีแดง บักตาบอดมาถามมันนี่เป็นจังใดขาวเหรอ สิว่าจังใดวะนี่นี่เด้ขาวจันพานอยู่บ่เห็นบ่ สิเห็นจังใดเรื่องคันเห็นพอสิถามเจ้าบ่พะวะ แดงเป็นจังใด แดงใจวายอยู่นี่บ่เห็นบ่บ่ มันกลมๆบ่หรือเงาๆแดงนี่เพิ่นยังสิว่าเตะเข้าไปเอง เราก็ไม่สามารถจะอธิบาย แต่ถ้าเราสามารถทำให้ตาเขามองเห็นอะไรขึ้นมา เราก็ไม่ต้องบอกอย่างนี้เด้แดงเด้ขาว ทีนี้ ผู้ใดบรรลุธรรมเข้าใจธรรมง่ายๆ สอนคนอื่นไม่ค่อยได้ เพราะคนอื่นไม่ง่ายเหมือนกับเรา เหมือนกับคนใบ้ฝัน คนใบ้หูจักอยู่บ่คนปากกึก คนใบ้มันฝันกลางคืนมันจะแก้ฝันให้เราฟังจะว่าอย่างบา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  จากมันมาบอกอย่างบาดเนี่ยมันก็แก้ฝันมันเมื่อคืน เมื่อคืนนี่มันฝันอย่างไรสิ คนดีๆฟังไม่รู้เรื่องเลยว่ามันฝันอะไร จริงๆมันฝันเป็นเรื่องเป็นราว แต่เวลามันจะมาแก้ความฝันให้เราฟังเนี่ยเราฟังไม่รู้เรื่องเลย มันก็เลยเป็นเรื่องยาก หลวงปู่ขุนท่านง่ายเหลือเกินท่านนั่งสมาธิ เดียวเดียวปีแรกเท่านั้นนะเข้าป่าสององค์ ท่านรู้จักอะไรต่ออะไรหมดมีฤทธิ์มีเดช ความคิดคนอื่นแกรู้ คำพูดคนนวง พอบอกว่านี่เด้นี่วิทยุเฮาก็มี โทรทัศน์เฮาก็มีอยากเบิ่งช่องใดเพราะว่ายังว่าเตะเข้าไปอีก ทีนี้แกไม่สอนใครเลย เวลากินข้าวเนี่ยไม่ถือตัวหรอก ฉันข้าวด้วยกัน อาตมาบวชใหม่ ท่านก็บอกมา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 ฉันนำกันเนี่ยยสุด ยากหลายเพราะฉัน เขาหามาให้กินนี่ก็ยังสิเอาคนละผ้าอยู่ผ้าเดียวนี่ค่ะมันแล้วเราเป็นยังพระยายสุเลี้ยงยาก เรายังนึกละอายพระวินัย พระวินัยท่านไม่ให้ฉันคณะปรัมประ นอกจากเวลาที่มันจำเป็น เพราะนั้นพระท่านจึงฉันในบาตร ท่านจะมีข้อยกเว้นว่าเดินทางไกลไปทางเรืออยู่มากด้วยกันบิณฑบาตไม่พอฉันจึงเอาหัวจุ่มใส่กัน อันนี้บ่จังสั่นเพิ่นนั่นเห็มามากินน้ำกันนี่ว่าซั่น ลาบปลาข้าว ผัดไปอยู่ทั้งเพิ่นผลบัตรเนี่ย ทีนี้เราจะกินอย่างไรเราเป็นพระน้อย ไอ้คิดจะไป จ้ำเอาถ้วยแซ่บๆมันก็คือจะอายผู้น้อย ก็จ้ำเป๊ะอยู่แต่อันถ้วยใกล้ๆเนี่ยนะ ท่านก็กินไปช้าๆท่านก็ดูใจเรา ว่าอยากจ้ำถ้วยนั้นคักๆบางเด้คือในใจคนง่ายถ้วยมาให้เลยเอาเอาจ้ำจ้ำมันว่า เนี่ยเดี๋ยวมันแสบให้เรากินหันมาสั่น นี่เนี่ยมันแสบ เนี่ย เรานี่ก็อัศจรรย์ นั่นนึกว่าเอ๊ะทำไมท่านรู้ พอเราคิดอย่างนี้เนี่ย เอ๊ะป่ะ สิมาอัศจรรย์หาสแตกอย่างเดียวนี่วะสิ มันเป็นของธรรมดา มันเป็นของสาธารณะ ผู้ใดก็เป็นได้คันฝึกดีๆ มันบ่ผูกขาดนะผู้นั้นผู้นี้ไปเฮ็ดจบเจือในที่เฮ็ดความเพียรให้เฮาตื่มพร้อม เฮ็ดจบเจือจังไดผมนั่งสมาธิจนสิดากโปกบนเราไปเห็นมันเป็นจังเถื่อว่าซั่น มันยังบ่ทันเป็นหล่าเอ้ยบ่ม่วนเด้มันเนี่ย อดเอาหล่าเอ้ยเธอบุญเฮามี บ่เป็นตาหักคือหยังในบัดนี้ บัดสิกินข้าวอิ่มเพราะว่า ตั้งอกตั้งใจทำความ